กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องอีกแล้วนะครับ จากลาซาด้าเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม แฟดส่งให้นะครับ นี่ก็เป็น Action Cam นะครับ Action Camera กล้อง Action นั่นเองนะครับ ราคา สามร้อย บาทนะครับ ไปครับ นี่นะครับ โอ้โห ก็ใส่เคสอะไรมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห โคตรใหม่ เหมือนใหม่มากครับ โอ้โห ตัวนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ โอ้โห รีวิว นี่นะครับ Action Cam นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้ มาดูรีมาดู อุปกรณ์เครื่องมือด้วยนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ไป ดูกันต่อ นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกที่ล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันที่
Nope.
ก็เป็นฐาน เป็นที่ล็อกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ล็อกยังไง นี่ก็ สายชาร์จนะครับ เป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ คู่มือ แล้วก็เฮ้ย ตัวนี้ผมว่าจะซื้ออยู่นะครับ แต่เขามีมาให้ โคตรดีเลยนะครับ กล้องกันเลยนะครับ เราต้อง ซื้ออ่า นี่นะครับ เอส ดี card มาด้วยนะครับ มันจะรองรับอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ นี่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ เราจะลองแกะ ตัวนี้เป็นที่ตัวอัด มันจะเป็นตัวอัดหน้าจอ นี่นะครับ วิธีแกะก็จะเปิดตรงนี้นะครับ ดึงไว้แล้วก็ดันไปด้านหลังนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ มาดู ตัวกล้องนะครับ นี่นะครับ เล็กกระทัดรัด มาทดสอบนะครับ นี่กล้อง action cam ก็จะ ลงน้ำนะครับ นี่ก็คือสระคลอง เราก็จะมาลองตัวนี้เรา <laughs> เป็นสายกล้องเก่านะครับกล้อง compact เป็นกล้องเอ่อ ตัวเก่า ตอนนี้มันพังเลย เสียงมันจะมีอยู่นะครับถ้า ไม่ใส่เคสกันน้ำนะครับ ถ้าเราใส่เคสเข้าไปมันจะ เสียงมันจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่า มันมิดชิด แบบเหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไปครับ แล้วก็มากับแม่นะครับแม่ก็มา เก็บหอย นี่แล้วนี่ แม่ก็มาเก็บหอยนะครับ ไปไปดูกันเลยนะครับ เราก็ไปอยู่ใน ภาพในกล้องตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะตั้งค่าแล้วก็กด โอเคค้างไว้นะครับ เปลี่ยนโหมดก็กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอัดเสียงตัวนี้เป็นวิดีโอ ที่ได้ ยังล่ะ ฮะ เมื่อจะถ่ายแล้วนะ